อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1951 เจิดจรัส1บททดสอบชั้นฟ้ามีมาตั้งแต่ยุคโบราณในมิติอันประหลาดแห่งนี้ มีเพียงสัมผัสวิญญาณของเซียนผู้สูงส่งชั้นฟ้าเท่านั้น ที่สามารถทะยานตรงเข้าสู่ท้องฟ้าและเข้ามาสถานที่นี้ได้ มีเพียงแค่ไม่กี่คนที่สามารถมองทะลุโครงสร้างของมัน พวกเขารู้ว่าบรรพชนเทพได้สร้างขึ้นมาเลียนแบบแดนเทพบรรพกาลซึ่งทำให้ลูกหลานของเผ่าเทพสามารถคุ้นชินกับแดนเทพบรรพกาลในอนาคต เพื่อมีโอกาสที่จะกลายเป็นมหาชั้นฟ้ามากขึ้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีผู้สูงส่งชั้นฟ้าหลายคนมาที่นี่หลายครั้ง เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเองและมีชื่อเสียงทั่วเผ่าเทพ บททดสอบชั้นฟ้าเป็นสถานที่ที่มหาชั้นฟ้าทั้ง5คนให้ความสนใจอย่างมาก เหล่าผู้สูงส่งชั้นฟ้าเกือบ9ใน10ต่างก็ใช้ความพยายามเพื่อผ่านตำหนักแต่ละระดับ เบื้องหน้าสายตาของผู้สูงส่งชั้นฟ้านับร้อยด้านนอกตำหนักระดับแรก หวังหลินมาถึงเป็นลำแสงสายหนึ่ง พอเข้ามาใกล้ตำหนักระดับแรกแสงก็หายไปและร่อนลงบนพื้น ยามที่หวังหลินก้าวเข้าสู่บริเวณด้านนอกตำหนักระดับแรก สายตาเซียนรอบด้านทั้งหมดต่างก็จับจ้องมาที่เขา หวังหลินมองรอบๆด้วยท่าทีสงบนิ่ง เขาเคยเจอผู้สูงส่งชั้นฟ้าอยู่บางคนและส่วนใหญ่ก็ไม่เคยเจอมาก่อนอีกทั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมามีคนเข้าออกอยู่เรื่อยๆ บางคนก็จากไปและบางคนก็มาลองอีกครั้ง คนที่รู้จักเขาถึงกับยิ้มและคำนับฝ่ามือให้หวังหลิน หวังหลินตอบกลับด้วยรอยยิ้มเช่นกัน หลายคนมักจะผูกมิตรเว้นแต่จะเป็นคนที่มีนิสัยโอหังหรือมีความบาดหมางเท่านั้น แม้หวังหลินจะหายตัวไปหลายสิบปี เขาก็ยังทำให้หลายคนเกิดความประทับใจเล็กๆตอนที่ผ่านหลายระดับในครั้งเดียว ดังนั้นผู้สูงส่งชั้นฟ้าบางคนจึงอยากผูกมิตรกับเขา ทว่าการผ่าน4ระดับก็ไม่มากพอในสายตาผู้สูงส่งชั้นฟ้าบางคน บางส่วนยังมีสายตาเย็นชา หลายปีก่อนข้าได้ยินมาว่าผู้สูงส่งชั้นฟ้าผมขาวคนนี้เข้าสู่ระดับแรกและล้มเหลว จากนั้นก็ผ่าน4ระดับรวดในครั้งเดียว เขาไม่ใช่คนธรรมดา4ระดับแค่4ระดับแล้วอย่างไรในกลุ่มเรามีใครที่ไม่ผ่าน4ระดับบ้าง การที่เขาล้มเหลวในระดับแรกและจากนั้นผ่าน4ระดับในครั้งเดียวก็แค่กลลวงให้เราสนใจ นั่นก็จริงข้าประเมินว่าผู้สูงส่งชั้นฟ้าผมขาวผ่านได้อย่างมากก็แค่ด่านที่5รอบด้านต่างก็มองมาที่หวังหลิน คนที่เป็นสหายต่างก็พูดกันในใจ ท่ามกลางคนเหล่านั้นมีบางส่วนจำหวังหลินได้ ส่วนคนอื่นรู้สึกดูถูกแต่ละคนต่างก็มีความคิดของตัวเองทว่าในขั้นผู้สูงส่งชั้นฟ้านี้พวกเขาไม่อาจเผยอะไรออกมาทางสีหน้าได้ ห่างออกไปมีผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลินกำลังนั่งมองหวังหลินอยู่ตรงนั้น ครู่ต่อมาเขาก็หลับตาและไม่มองอีก เขาไม่อยากดูถูกเซียนผู้สูงส่งชั้นฟ้าคนใด แต่ไม่คิดว่าหวังหลินจะผ่านด่านที่7ไปได้ แม้เขาจะให้ความสนใจคนที่ต่ำกว่าด่านที่7นั่นก็มากพอแล้ว หวังหลินไม่ได้เข้าไปทดสอบในทันทีแต่ยืนอยู่นอกตำหนักระดับแรกและมองขึ้นไป แต่ละตำหนักสูงกว่าอีกแห่งและตำหนักที่9ช่างพร่าเลือนมาก หวังหลินเข้าใจอยู่แล้วว่าบททดสอบชั้นฟ้ามีทั้งสิ้น19ด่าน มีผู้สูงส่งชั้นฟ้าไม่ถึง60คนที่สามารถทะลวงผ่านชั้นที่9ไปได้ ส่วนคนที่อยู่ขั้นสูงสุดของระดับผู้สูงส่งชั้นฟ้า หากผ่านตำหนักระดับ10ได้เมื่อนั้นจะกลายเป็นผู้สูงส่งชั้นเทวะ ทุกคนที่ได้เข้าบททดสอบชั้นฟ้าสามารถทำให้เกิดความสนใจได้ นอกจากนี้การเป็นพยานรู้เห็นการเกิดใหม่ของผู้สูงส่งขั้นเทวะนับว่าเป็นเรื่องที่หาได้ยากยิ่ง ซึ่งเรื่องนี้สามารถทำให้เหล่ามหาชั้นฟ้าเกิดความสนใจและมาหาด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามเผ่าเทพมีผู้สูงส่งชั้นเทวะเพียง48คนเท่านั้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมายังไม่มีคนที่49นั่นแสดงให้เห็นว่าตำหนักระดับ10นั้นยากเย็นแค่ไหน มีแต่ผู้สูงส่งชั้นเทวะเท่านั้นที่สามารถทะลวงผ่านขั้น11ได้หากสามารถผ่านไปถึงขั้น19ลือกันว่าจะมีโอกาสกลายเป็นมหาชั้นฟ้า ผู้สูงส่งชั้นเทวะที่สามารถผ่านไปถึงชั้น19จะมีพลังอำนาจที่แม้แต่มหาชั้นฟ้าก็ไม่กล้าดูถูกดูแคลน อย่างไรก็ตามไม่มีผู้สูงส่งชั้นเทวะที่ทะลวงผ่านชั้น19เลย ผู้สูงส่งชั้นเทวะหมิงเต้าซึ่งแข็งแกร่งที่สุดก็ยังหยุดที่ชั้น16และไม่สามารถผ่านไปได้ ตลอดหลายหมื่นปียังไม่มีใครข้ามผ่านอันดับของผู้สูงส่งขั้นเทวะหมิงเต้าได้เลยสักคนเดียว ตอนนี้เขาแทบเป็นคนที่จะเป็นมหาชั้นฟ้าคนถัดไปแล้ว และบางคนก็เริ่มเรียกเขาว่าตะวันดวงที่6แห่งเผ่าเทพ แม้ชื่อเสียงเขาจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ามหาชั้นฟ้า เขาก็ยังมีชื่อเสียงมากที่สุดใต้มหาชั้นฟ้า มหาชั้นฟ้า8สุดขั้วยังเสนอสิ่งมีค่ามหาศาลเพื่อดึงหมิงเต้ามาร่วมกับเขา เขาไม่ได้ปฏิบัติกับหมิงเต้าเหมือนผู้สูงส่งชั้นฟ้าหรือผู้สูงส่งขั้นเทวะเหมือนคนอื่น แต่มีมารยาทมากยิ่งกว่า ข้าอาจได้เจอผู้สูงส่งชั้นเทวะหมิงเต้าระหว่างทางไปเมืองหลวง เขาเป็นอันดับหนึ่งในผู้สูงส่งชั้นเทวะและต้องพิเศษแน่ หวังหลินอดไม่ได้ที่จะมีแววตาเปล่งประกาย ครั้งนี้ข้าต้องทำให้ทุกคนตกตะลึงในคราเดียว ครั้งนี้ข้าอยากจะเห็นว่าข้าไปได้ไกลแค่ไหนโดยไม่มีเกราะวิญญาณ หวังหลินหลับตาด้วยความสงบนิ่ง ครู่ต่อมาจึงลืมตาและเปล่งประกายเจิดจ้า เขาทะยานผ่านตำหนักระดับแรกไปและทะยานขึ้นด้านบนอย่างรวดเร็ว พอเขาขึ้นไปในอากาศผู้สูงส่งชั้นฟ้าบางส่วนจึงมองขึ้นไป แต่ส่วนใหญ่ต่างก็หลับตาและไม่ให้ความสนใจมากนัก ผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลินเองก็หลับตาบ่มเพาะและไม่ได้มองมา เมื่อเคยผ่านไปแล้วจะสามารถข้ามไปและไม่โดนตำหนักก่อนหน้านี้ส่งแรงกดดันอีก หวังหลินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและผ่านสี่ระดับแรกไปอย่างรวดเร็ว เขาหยุดเบื้องหน้าตำหนักที่5และก้าวเข้าไปข้างในโดยไม่ลังเล วินาทีที่เข้าสู่ระดับ 5 ทัศนวิสัยจึงพร่าเลือนเป็นความรู้สึกเดียวกับตอนที่เขามาที่นี่ครั้งล่าสุด ครู่ต่อมาทัศนวิสัยก็ชัดเจนและอยู่ในดาราจักรแห่งหนึ่ง ตำหนักระดับ 4 มีดาวเคราะห์ 36 ดวงและมีดาวเคราะห์สีทอง ดาวเคราะห์สีทองมีพลังไม่ด้อยไปกว่าดาวเคราะห์ทั้งหมดรวมกัน ข้าสงสัยจริงว่าระดับนี้จะมีดาวเคราะห์สีทองกี่ดวง หวังหลินมองดาราจากเบื้องหน้าและดวงตาเปล่งประกาย เบื้องหน้าเขาดาวเคราะห์ 45 ดวงเปลี่ยนทิศทางการโคจรและทะยานเข้าหาจากทุกทิศทาง เกิดเป็นเสียงดังกึกก้อง ขณะที่พวกมันเข้ามาใกล้ดาวเคราะห์ 5 ดวงพลันเปลี่ยนเป็นสีทองในพริบตา มันปลดปล่อยแรงกดดันทรงพลังพุ่งมาหาหวังหลิน 5 หวังหลินยืนอยู่ในอวกาศสีหน้าท่าทางสงบนิ่ง ขณะที่ดาวเคราะห์เข้ามาหาเขาหวังหลินพลันยกแขนขวาขึ้นมาและระเบิดระดับบ่มเพาะขั้นวิบากดับศูนย์ 1 2 3 11 12 13 หวังหลินกำหมัดและเกิดเสียงดังปะทุขึ้นเนื่องจากวิชา 13 วิชาปรากฏรอบฝ่ามือ วินาทีนั้นระดับบ่มเพาะหวังหลินยังอยู่ในขั้นวิบากดับศูนย์ระดับกลางแต่ก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากบรรลุขั้นวิบากดับศูนย์ระดับกลางข้ายังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่ มาดูกันว่าตอนนี้ข้าจะผสานเข้าไปในกำปั้นได้กี่วิชา เส้นผมสีขาวและเสื้อผ้ากำลังพลิ้วสะบัด สายลมกันโชกรุนแรงพัดผ่านมา ระดับบ่มเพาะระเบิดขึ้นกลิ่นอายเปลี่ยนจากวิบากดับศูนย์ระดับต้นไปสู่ระดับกลาง วิชาที่ 14 อีกวิชาปรากฏขึ้นในกำปั้นหวังหลิน จากนั้นก็เป็นวิชาที่ 15 16 และ 17 โดยไม่มีการหยุดชะงัก พริบตาเดียวมีถึง 21 วิชา ตามที่ข้าคาดการแต่ขั้นของวิบากดับศูนย์สามารถเพิ่มจำนวนวิชาขึ้นไปได้ทีละ 9 วิชา ขีดจำกัดของวิบากดับศูนย์ระดับต้นคือ 9 หลังจากบรรลุระดับกลางก็ควรเป็น 18 แต่ด้วยแก่นแท้ไม้และแก่นแท้โลหะ ระดับบ่มเพาะของข้าจึงเพิ่มขึ้นได้อีกเล็กน้อย และบังคับให้ควบแน่นได้อีก 4 วิชาจนไปถึง 22 วิชา ดวงตาหวังหลินเป็นประกายพลางมีดาวเคราะห์ 45 ดวงเข้ามาใกล้ วิชาที่ 22 เสียงดังอึกกระทึกโผล่ออกมาจากกำปั้นและเกิดวิชาที่ 22 ขึ้นมา พลังอันน่าตกตะลึงโผล่ออกมาจากกำปั้นแรก ราวกับกำปั้นนี้สามารถทำลายล้างทุกสิ่งได้ทีเดียว น่าจะได้อีก 23 หวังหลินคำรามแต่ไม่ได้โจมตีในทันที เขากระโจนขึ้นไปแขนขวาบวมเป่ง พลังแข็งแกร่งคล้ายกับเข้ามาแทนที่การไหลเวียนโลหิตในร่างกายและรวมกันในกำปั้น กลายเป็นเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เส้นผมหวังหลินคล้ายกับกำลังเริงระบำ ดวงตาเปล่งประกายและมีวิชาที่ 23 ก่อตัวในแขน 23 วิชาเป็นขีดจำกัดของระดับบ่มเพาะตอนนี้แล้ว วิชาที่เพิ่มมานี้ เกิดขึ้นจากเวลาที่ข้าอยู่ในบ่อน้ำตงหลินจนเสริมพลังแก่นแท้อื่นๆทั้งหมดอีกเล็กน้อย หวังหลินก้มศีรษะ ดาวเคราะห์ 45 ดวงด้านล่างกำลังพุ่งเข้ามาหา และมีดาวเคราะห์สีทอง 5 ดวงเปล่งแรงกดดันทรงพลัง ตอนนี้พวกมันอยู่ห่างจากหวังหลินเพียงไม่กี่พันฟุตเท่านั้น เพียงแค่ร่างแก่นแท้เดียวก็สามารถผ่านด่านที่5ได้มากพอแล้ว ร่างเงาหนึ่งทับซ้อนกับร่างหวังหลินพลางมีร่างแก่นแท้5ธาตุปรากฏขึ้นมา หวังหลินชกเข้าใส่เหล่าดาวเคราะห์ทันที กำปั้นที่มีวิชาถึง23วิชาผสานกับร่างอวตารอีกจึงเท่ากับ46วิชา กำปั้นนี้ได้ทะยานเข้าสู่ดาวเคราะห์45ดวงเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องอย่างมหาศาล อวกาศพังทลายแสงสีทองจำนวนมากแทงทะลุผ่านอวกาศนี้ไปด้านนอกและปกคลุมท้องฟ้า เหล่าผู้สูงส่งชั้นฟ้าด่านล่างนับร้อยต่างก็เห็นแสงสีทอง ตอนที่ 1952 เจิดจรัส2แสงสีทองห่อหุ้มบททดสอบชั้นฟ้าและแต่งแต้มพื้นดินให้เป็นสีทองไปด้วย เหล่าผู้สูงส่งชั้นฟ้าทั้งหมดต่างก็สงบนิ่งราวกับไม่ประหลาดใจ มีหลายคนที่ไม่แม้แต่จะมองขึ้นไปและเพ่งสมาธิบ่มเพาะไม่แม้แต่จะลืมตาขึ้นมา ราวกับแสงสีทองจากการผ่านชั้นที่5ไม่สามารถดึงดูดความสนใจได้เลย ผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลินก็ไม่ลืมตาเช่นกันเขาจมดิ่งไปในโลกของตัวเองขบคิดถึงวิธีการผ่านชั้นที่8ด้วยระดับบ่มเพาะของเขาก็ควรจะผ่านระดับ8ได้แต่เขาก็ยังถูกหยุดอยู่ตรงนั้นผู้สูงส่งชั้นฟ้าผมขาวใช้เวลาไปกับระดับ5อยู่บ้างกว่าจะมีแสงสีทองปรากฏขึ้นมา นี่ยังช้ากว่าข่าวลือที่เขาผ่าน4ระดับแรกดูเหมือนเขาใช้ความพยายามมากขึ้นเพื่อผ่านระดับ5แม้เวลาจะยังรวดเร็วแต่ก็คล้ายกับผู้สูงส่งชั้นฟ้าทั่วไปที่ผ่านระดับ5ไม่มีอะไรให้สังเกตจริงๆข้าอยากรู้ว่าเขาจะจากไปแบบเมื่อก่อนหรือลองระดับ6แต่เขาไม่น่าจะผ่านระดับ6ได้ เหล่าผู้สูงส่งชั้นฟ้ามองขึ้นไปและลอบขบคิดบางส่วนยังคงผิดหวังเล็กน้อยเพราะที่พวกเขายังให้ความสนใจเพราะได้ยินหรือได้เห็นว่าหวังหลินผ่าน4ด่านแรกไปอย่างรวดเร็วถ้าไม่มีเรื่องแบบนั้นนี่ก็แค่การผ่านระดับ5แม้จะดูน่าตกตะลึงแต่ก็ไม่ได้รับความสนใจมากนัก หวังหลินทะยานร่างออกมาจากแสงสีทองในระดับ5เขาสงบนิ่งและไม่มองลงไปแต่หันเข้าหาระดับ6แทนดวงตาเปล่งประกายและพุ่งไปต่อโดยไม่ลังเล เหล่าผู้สูงส่งด้านล่างเห็นเหตุการณ์และเพ่งสมาธิไปที่หวังหลินเขาจะลองผ่านระดับ6จริงข้าเองก็หยุดอยู่ระดับ6เขาใช้เวลาไปกับระดับ5มากเกินไปและนานกว่าของข้าอีกหากข้าผ่านระดับ6ไม่ได้เขาก็ต้องล้มเหลวแน่นอนผู้สูงส่งชั้นฟ้าผมขาวไม่ได้กลับไปหรือ ตำหนักระดับ6นี่ค่อนข้างน่าสนใจขึ้นมาหน่อยหากเขาผ่านได้ก็คู่ควรที่จะคบเป็นสหายแทบไม่มีใครเชื่อว่าหวังหลินจะผ่านระดับ6ไปได้เพราะเขาใช้เวลาไปกับระดับ5มากเกินไปกว่าปกติซึ่งไม่มีอะไรต้องให้ตกตะลึงผู้สูงส่งชั้นฟ้าบางส่วนไม่ได้ลืมตามองแสงสีทองจากระดับ5แต่พวกเขาลืมตามองระดับ6ผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลินได้ลืมตาและกำลังจะเข้าไปใกล้กระนั้นมีแสงสีทองแพรวๆออกมาจากสายตา พอแสงสีทองโผล่ออกมาสีหน้าท่าทางของผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลินถึงกับเคร่งเครียดเขาไม่ใช่คนเดียวที่สายตาเปล่งประกายด้านนอกตำหนักระดับแรกผู้สูงส่งชั้นฟ้าทุกคนที่นี่มีแสงสีทองโผล่ขึ้นมาแสงสีทองนี้ไม่ได้ออกมาจากร่างกายแต่เป็นแสงสะท้อนจากตำหนักระดับ6ตำหนักระดับ6ปลดปล่อยแสงสีทองอันน่าตกตะลึงซึ่งหวังหลินเข้าไปเพียงไม่ถึง7ลมหายใจ แสงได้ผสานกับแสงจากระดับ5เกิดเป็นความรุ่งโรจน์จากในอดีต นี่มันผู้สูงส่งชั้นฟ้าบางส่วนพลันยืนขึ้นด้วยแววตาตกตะลึงเขาผ่านด่านที่6ทั้งยังแค่7ลมหายใจ เมื่อหลายสิบปีก่อนเขาผ่าน4ระดับแรกไปได้ ตอนนี้เขาผ่านระดับ5และระดับ6ระดับบ่มเพาะของเขาไม่ธรรมดาแน่นอน การสามารถผ่านระดับ6ไปได้หมายความว่าเขาสามารถผสานวิชาได้อย่างน้อย50วิชาในร่างกาย ทั้งเผ่าเทพมีผู้สูงส่งชั้นฟ้าไม่ถึง400คนที่ทำแบบนี้ได้ ผู้สูงส่งชั้นฟ้าด้านล่างต่างก็มีท่าทีเคร่งขรึมและมองไปบนท้องฟ้า แม้แต่คนที่หลับตาก่อนหน้านี้และคิดว่าไม่คู่ควรให้ใส่ใจยังลืมตามองร่างที่กำลังพุ่งออกมาจากแสงในระดับ6คนที่สามารถผ่านระดับ6ถือว่าเป็นคนแข็งแกร่งท่ามกลางเหล่าผู้สูงส่งชั้นฟ้า ผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลินจ้องมองร่างหวังหลินและมีท่าทีเคร่งขรึม หวังหลินตอนนี้ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะนึกถึงคนที่เขาไม่สนใจในครั้งแรก แต่จากนั้นก็ผ่าน4ระดับแรกได้ในครั้งเดียวจนทำให้สนใจขึ้นมา ระดับ7เขากำลังจะลองผ่านตำหนักระดับ7เขากำลังจะลองระดับ7มีไม่ถึง200คนที่ผ่านระดับ7ได้แม้จะผ่านระดับ6ไปได้ง่ายๆแต่ระดับ7ไม่ใช่เรื่องง่ายแบบนั้น บางทีเขาอาจจะผ่านได้จริงๆ ผู้สูงส่งชั้นฟ้าด้านล่างมองหวังหลินที่ไม่ได้ลอยลงมาแต่ตรงเข้าสู่ระดับ7แทน ร่างหวังหลินกำลังถูกสายตาเกือบทุกคู่ด้านล่างจ้องมอง บางส่วนเต็มไปด้วยความคาดหวังสงสัยและกระทั่งดูถูก เห็นได้ชัดว่าถึงแม้หวังหลินจะแข็งแกร่งจนผ่านระดับ6ไปได้ มีอีกหลายคนที่คิดว่าหวังหลินจะผ่านระดับ7ได้ยากมากผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลินไม่บ่มเพาะอีกต่อไปแต่จ้องมองร่างหวังหลินหายเข้าไปในตำหนักระดับ7ตอนนี้สีหน้าท่าทางของเขาเคร่งเครียดหากหวังหลินสามารถผ่านระดับ7ได้ นั่นหมายความว่าหวังหลินอยู่ระดับเดียวกันกับเขา เขาซึ่งเป็นพยานรู้เห็นเซียนคนหนึ่งได้ทดสอบชั้นฟ้าถึง2ครั้งแล้วจะไม่ให้ความสนใจได้อย่างไรพอหวังหลินเข้าไปในด่านที่7เหล่าเซียนรอบด้านทั้งหมดต่างเงียบสนิทและมองขึ้นไปด้านบนจนหมด1ลมหายใจ2ลมหายใจ3ลมหายใจ4ลมหายใจ5ลมหายใจ หลังจากผ่านไป5ลมหายใจผู้สูงส่งชั้นฟ้าหลายคนต่างก็อุทานออกมาด้วยความไม่เชื่อ ตำหนักด่านที่7ในท้องฟ้าส่องประกายเจิดจ้าเพียงแค่ผ่านไป5ลมหายใจ แสงสีทองเชื่อมต่อกับแสงจากด่านที่ 5 และด่านที่ 6 ราวกับดวงตะวันที่ส่องประกายอย่างเจิดจ้าบนบททดสอบชั้นฟ้าแห่งนี้ ร่างผมสีขาวก้าวเดินออกมาจากด่านที่ 7 จนดูเหมือนเป็นร่างสีทอง กลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมาถึงกับทำให้ผู้สูงส่งชั้นฟ้าบางส่วนต้องลืมหายใจ เขาผ่านด่านที่ 7 ไปแล้ว 5 ลมหายใจนี่เร็วยิ่งกว่าด่านที่ 6 เสียอีก ต้องมีพลังต่อสู้แบบไหนถึงผ่านด่านที่ 7 ไปได้ ชื่อเสียงของเขาจะสั่นสะท้านไปทั่วเผ่าเทพในช่วงเวลาอันสั้น ผ่านด่านที่ 7 ได้ใน 5 ลมหายใจ ข้าไม่เคยได้ยินความเร็วระดับนี้มาก่อน จิตใจของเซียนนับร้อยด้านล่างกำลังสั่นเทาและไม่เกิดความดูถูกอีกต่อไป ในสายตาแต่ละคนเกิดความเคารพขึ้นมาแทนที่ บางคนที่หยุดอยู่ในตำหนักระดับ 4 หรือระดับ 5 ต่างก็มองหวังหลินด้วยสายตาซับซ้อนอธิบายไม่ถูก ช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนแอช่างกว้างเกินไป คนที่สามารถผ่านระดับ 7 ไปได้ก็จะได้รับการเคารพจากผู้สูงส่งชั้นฟ้า ตัวอย่างก็เช่นผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลิน ถึงแม้จะเป็นคนโอหัง เมื่อใดที่เขาพยายามทดสอบชั้นฟ้าทุกคนก็จะให้ความสนใจ ตำหนักระดับ 7 ผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลินขบคิดอย่างเงียบๆ เขาไม่คิดว่าหวังหลินจะแข็งแกร่งขนาดนั้น เขาจะลองระดับ 8 หรือไม่ตำหนักระดับ 8 นั้นยากมาก หวังหลินยืนอยู่ในแสงสีทองจากตำหนักระดับ 7 และสงบนิ่งมาก ในตำหนักนี้เขาได้ใช้ร่างแก่นแท้สายฟ้าและร่างแก่นแท้5ธาตุ เพียงแค่2ร่างก็สามารถทำให้เขาผ่านตำหนักระดับ 7 ไปได้จากข้อได้เปรียบมหาศาล ยิ่งข้าไปสูงยิ่งยากขึ้นไปอีกข้าสงสัยว่าจะผ่านตำหนักระดับ 8 ไปได้หรือไม่ หวังหลินมองตำหนักระดับ 8 และทะยานเข้าไป หวังหลินไม่สนใจการกระทำของคนอื่น เขาไม่รู้ว่าตัวเองได้ก่อให้เกิดคลื่นพายุลูกใหญ่ด้านล่าง ตำหนักระดับ 8 เขากำลังจะลองระดับ 8 ช่างเป็นคนที่โอหังอะไรขนาดนั้น ผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลินยังล้มเหลวในระดับ 8 เขา ข้าเดาไม่ถูกเลย ในเผ่าเทพมีไม่ถึง150 คนที่สามารถผ่านระดับ 8 ได้ และยิ่งใช้เวลามากยิ่งทำให้ยากขึ้นไปอีก เมื่อมีใครสักคนผ่านได้มหาชั้นฟ้าทั้งหมดจะต้องรับทราบแน่นอน ตอนนี้เหล่าเซียนเกือบทั้งหมดต่างก็ลุกขึ้นยืนแล้ว การผ่านระดับ 5 6 และ 7 ก็มากพอให้เกิดเรื่องใหญ่โตได้แล้ว ผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลินยืนขึ้นและจ้องมองตำหนักระดับ 8 ไม่วางตา เขาพยายามผ่านระดับ 8 อยู่หลายครั้งแต่ก็ล้มเหลว ตอนนี้มีคนอื่นลองที่ระดับ 8 เขาจึงทะยานขึ้นสู่อากาศเพื่อเฝ้าดู ตำหนักระดับ 8 เขาจะผ่านได้หรือไม่ ความคิดของคนด้านล่างผ่านไปอย่างช้าๆ แต่หลังจากผ่านไปเพียงแค่3ลมหายใจแสงสีทองได้ระเบิดออกมาจากตำหนักระดับ 8 แสงระเบิดนี้ได้ทำให้ทุกคนตกตะลึงทันที แสงสีทองจากตำหนักระดับ 8 ไม่ได้เปล่งประกายมาหลายปี ตอนนี้แสงสีทองได้ผสานกับแสงด้านล่างและปกคลุมทุกคนในแสงสีทองจนกว้างไกลสุดสายตา เขาผ่านตำหนักระดับ 8 ผู้สูงส่งชั้นฟ้าจูหลินถึงกับหน้าซีดและเต็มไปด้วยสายตาตกตะลึง เขาพยายามลองอยู่หลายครั้งแต่ก็ล้มเหลวเสมอ ตอนนี้ได้เห็นคนผ่านมันในเวลาเพียงแค่3ลมหายใจด้วยตาตัวเอง เหล่าผู้สูงส่งชั้นฟ้านับร้อยถูกแสงสีทองห่อหุ้มจนลืมคิดไปชั่วจังหวะ แต่ละคนต่างก็มองหวังหลินในท้องฟ้าอย่างเงียบๆ เสียงหนึ่งดังขึ้นมาปลุกผู้สูงส่งชั้นฟ้าให้ตื่นจากอาการตกใจ ช่างยอดเยี่ยมท่านมีชื่อว่าอะไร บางคนรู้จักชื่อหวังหลิน แต่ส่วนใหญ่รู้แต่เพียงว่าเขาคือผู้สูงส่งชั้นฟ้าผมขาวเท่านั้น หวังหลินมองลงมาจากตำหนักระดับ 8 และเอ่ยขึ้น หวังหลิน หลังจากพูดออกมาสายตาพลันมองไปที่ตำหนักระดับ 9 ซึ่งพร่าเลือนอยู่ในก้อนเมฆ การผ่านตำหนักระดับ 9 หมายถึงการเป็นผู้สูงส่งชั้นฟ้าระดับสูงสุด การผ่านตำหนักระดับ 9 หมายถึงเขาจะกลายเป็นคนมีชื่อเสียงไปทั่วเผ่าเทพ การผ่านตำหนักระดับ 9 หมายถึงเขาได้เข้าใกล้ผู้สูงส่งชั้นเทวะไปอีกก้าว เวลาที่หวังหลินอยู่ในแผ่นดินเซียนดาราไม่ได้ยาวนาน กว่าที่เขาจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องใช้เวลาหลายร้อยปี หวังหลินไม่ได้ตื่นเต้นและสงบนิ่งเหมือนเดิม ภายใต้สายตาของผู้สูงส่งชั้นฟ้าด้านล่าง หวังหลินได้ทะยานเข้าหาตำหนักระดับ 9 ที่ไม่เคยได้ส่องแสงออกมาหลายหมื่นปี